สวัสดีครับ มาพบกับอั้มสายซิ่งนะครับผมวันนี้อ้ำอยู่กับรถทำเงินนะครับผมวันนี้เราอยู่กัน3คันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว กระบะแชสซีนะครับผมกระบะตู้ทึบแล้วด้านหลังของอ้ำเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเป็นสปาร์คนะครับผมตอนเดียวพร้อมกระบะนะครับผมมาเริ่มคันแรกกันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นสปาร์ค 1.9 S นะครับผมราคาอยู่ที่ 587,000 บาท คันนี้ลูกค้าเลือกพร้อมตู้อลูมิเนียมนะครับความสูง2เมตร10นะครับผมรถทำเงินเนี่ยอยากได้แบบไหนทักมาคุยกันนะครับผมเรามีทุกอย่างเรามีไม่ว่าจะเป็นรถคอกเตี้ยคอกเสมอเก๋งคอกสูงใส่ช่วงล่างนะครับผมล้อกระทะผ่าบรรทุกไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยเสริมแหนบนะครับผมหรือว่าจะเป็นตู้ทึบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมเข้ามาคุยกันนะครับผมคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตู้ทึบอลูมิเนียม2เมตร10นะครับผมไปบรรทุกของนะครับผมวิ่ง ไปเป็นรถวิ่งร่วมแล้วก็ ส่งของนะครับผมคันต่อไปนะครับพามาชม คันนี้เป็นสปาร์คแชสซีนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราจะ เอาไป เสริมแหนบนะครับผมคันนี้เนี่ยจะเอาไปใส่ตู้นะครับผมเป็นตู้เย็นนะครับผม คันนี้เอาไปส่งน้ำแข็งนะครับผมข้างคันนี้จะใส่แหนบเสริมแหนบข้างละ5แผ่นนะครับผมแล้วเปลี่ยนโช้คนะเดี๋ยวพาตากล้องมาชมใกล้ๆเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่านะครับผมพร้อมยางบรรทุกนะครับผมจะเป็นกระทะผ่าพร้อมยางมิชลิน XCD2 นะครับผมสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแหนบนะครับผมเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะครับผมเป็นโช้คใหญ่เพื่อว่ารับน้ำหนักการบรรทุกที่ดี เดี๋ยวคันต่อไปพาไปดูรถเดิมๆเลย ตัวนี้เป็นสปาร์ค 3,000 นะครับผม พร้อมส่งมอบทุกคันนะครับผมสปาร์ค 3,000 เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับผม คันนี้เนี่ย ออกไป บรรทุกของ อย่างที่เราเห็น2คันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเครื่อง 1.9 นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมราคาแค่ 605,000 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมทักมาได้เลยนะครับผมที่อั้มสายซิ่งนะครับหรือโทร 099-342-9144 นะครับผมทักมาคุยเงื่อนไขอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ